20 วิได้เลยเหยียดแขนตรงไป
อันนี้คือแบบว่า คลายยืดกล้ามเนื้อหลังจากว่ายน้ำ
ยืดขา ใช่ยืดขาหนีบยืดตรงนี้ เสร็จปุ๊บกลับมาดึงตัวเองกลับมาดึงตัวเองขึ้นเอามือข้างหนึ่งเท้าตรงนี้อีกข้างหนึ่งเอียงไป อย่างนี้มันก็จะได้ตรงขาหนีบแล้วก็หลังด้านข้าง
อืม
โอเคเปลี่ยนด้านลูก ทำสวยๆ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 
แค่นี้ดีๆแค่นี้ดี
โอเคต่อไปเหยียดขาไปข้างหน้าข้างหนึ่ง กระดกปลายเท้าขึ้น ช้อนเอามือช้อนใต้นี้สองฝั่ง ฝั่งนี้ด้วยไปก้มไปเหยียดเข่าตรงเหยียดเข่าตรงไม่ยกโอเค อันนี้ก็จะต้องยืดอันนี้ได้ยืดขาด้านหลังกับเอวด้านนี้เอวด้านข้าง
ๆครับ
เปลี่ยนด้านด้วยลูก อีกข้างหนึ่งทำไงนะ พับมา สองมือสองมือ
แค่นี้ดี
โอเคต่อไปหันหน้าทางทีวี กางขาเลยกางขา180กางขายังไงกางขากว้างๆกางออกมาอย่างนี้เลย ใช่แล้วก็ก้มไปทางด้านหน้า ก้มไปจึ๊บ ขาตรงไว้ขาตรงไว้ขาตรงไว้ โอเค แล้วก็เอียงตัวไปแตะกระดกปลายเท้าขึ้น ใช่ อ่ะเปลี่ยนด้าน ไปฝั่งนี้ โอเคมายื่น ยื่น มาลูก ท่านี้เป็นท่านี้ เป็นเหมือนค่ะเป็นบันไดให้เขาดันสะโพกไปข้างหน้าอย่างนี้ก็ได้นะคะให้ยืดตรงข้อสะโพกกับน่องดันดีๆลูกดันดีๆค้างไว้ โอเคอ่ะเปลี่ยนด้านอ่ะ ขายันดีๆอ่ะเกาะแขนพี่ไว้ ไม่ใช่เอาไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้สูงไว้ป่ะเอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวร่วงไปดันสะโพกดันสะโพกไปข้างหน้า จับไว้ ขาตรงขาตรง เริ่มง่วงเริ่มย้วยแล้ว โอเคมา ต่อไปยืนกระดกปลายเท้าขึ้น ก็ไม่แตะ เอาให้สูงเอาให้สูง
ๆแค่นี้ดีๆดีๆดีๆก่อน
เปลี่ยนด้านลูก โอเคยืนมาตรงยืนตรง ไขว้ขาก่อนไขว้ขาอย่างนี้ก้มไปแตะปลายเท้าด้านหลัง ก้มมาแตะนิ้วโป้งแม่นี้ก้มมาแตะมาเอามือมาเอามือมาแตะเอามือมาแตะ สองมือเลยลูก อันนี้ยืดเส้นข้าง นักว่ายน้ำจะใช้เยอะ เปลี่ยนด้านลูกเอาขาขวาไว้ข้างหลัง โอเคก้มไปแตะเท้าขวาใช่ โอ้โห โอเค แล้วก็ยกขาพาด อันนี้น่าจะสูงไปไหมยกขาพาดอย่างนี้ลูกโทษนะ เออไม่ใช่พาดแบบเลขสี่อย่างนี้พาดอย่างนี้ขึ้นมา อย่างนี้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 ตั้งฉากขึ้นมา อึ๊บโอเคอันนี้ยืดก้นก้มไปด้านหน้า แต่ว่าถ้ายืดจริงอันนี้จะต้องเตี้ยกว่านี้นิดนึงก็ได้ค่ะ
อ๋อครับ
โอเค เปลี่ยนด้าน อันนี้ยืดก้นนะ เปลี่ยนด้านลูกเอาขาขวามา ขาซ้ายยก จึ๊บ โอเค ก้มไป จึ๊บ ก้มไปด้านหน้า โอเคครับ มา โอเค ประมาณนี้ค่ะ คุณพ่อที่จะยืดหลัง
อ๋อขอบคุณครับยืดหลังว่ายน้ำ
ค่ะ นี่มานี่ก่อนพี่ขอดูไหล่หน่อยมานี่ก่อน